สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวัสดีจากเชียงใหม่นะคะ ทุกคนบ้านแมวเองนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเรายัง Happy New Year กันอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะใช่ไหมคะ ยังแบบว่าแบบหิมะฉ่ำอยู่เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราแวะกันมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยแมวนะคะมีไปเที่ยวที่อื่นด้วยนะคะ ในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะบอกทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพาทุกคนมาเที่ยวบ้านยังบ่ปอแล้วเจ้า เอาแหมวันนั้นเฮานักขนาดเลยนะแม่ มาถึงปุ๊บนะคะ สามีก็มานะคะ แล้วก็คุณแม่บอกว่าแมวเนี่ยทำอาหารอะไรบางอย่างอร่อยนะคะ คุณแม่ก็เลยอยากจะกินนะคะ นั่นก็คืออาหารเมืองเมืองบ้านเฮาเจ้าทุกคนค่ะ ซ่ายอดมะม่วงเจ้าไหนเป็นจะได้เจ้าคุณสุรี
ยำยอดมะม่วงเจ้า โอเคพอ
แม่ยังมาปอเตอร์ยังมาปอเตอร์เอาแหมประมาณเกิ่งนึงเลย
อืม
เอาสองกระป๋องเนาะ
โอ้ เยอะไหม
อันนี้สวัสดีครับยังคะสวัสดีครับ from เชียงใหม่ยัง
ใช่ครับ
สวัสดีครับ from เชียงใหม
นี่เอาได้ไหมเนี่ยไอเนี่ยเอา
่
อันนี้นะครับ
เอา
คุณคะคุณแล้วคุณสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสุรีอยากกินเมนูอะไรครับวันนี้
ยำยอดมะม่วงค่ะ
ยำยอดมะม่วงเนาะ
ใส่ปลากระป๋อง
ใส่ปลากระป๋องกะลูกเนี่ยกับว่าแม่เนี่ย
ลูกยาก
กะใส่ว่าลูกเนี่ยลำมึงอ๋อนี่นะคะ ทุกคนค่ะ ยอดมะม่วงนะคะคุณแม่ตัดนะคะ
พอละค่ะพอจบค่ะ
ยังเอาแหมไม่ชัดคะมาปอไหมมาปอเอาแหม
ใส่อะไรด้วยไหม
No, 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 like this, yeah. นี่ยอดมะม่วงแบบว่าอือหือ
พอละค่ะ
Genug?
ช่ำๆ
นายนายนาย this one also, take that. You see here a lot. Can you going this way?
อ๋อแล้วมันแก่ไม่เอาไม่เอา
บ่ใจบ่ใจอันตังในกระเจ้าตังในกระเจ้า No, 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 this is too hard. We take something soft like this. You see inside here, take it all. Good ค่ะอดีอดี good boy ค่ะอดี good boy ค่ะ แม่สุริตึงก็ตึงฮักลูกบ่าววะเนาะ
ลูกเขย
เออลูกเขยวะเนาะอุ้ยอ่ะมาดูสวนคุณแม่กันนะคะคุณคนขาวมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นผักแคลที่คุณแม่นะคะ
เคล เคล
เคลใช่ไหมคะคุณแม่ที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ อันนี้เราเจ้าอันนี้ใบอย่างเจ้าอันนี้ต้นอย่างเจ้า
เคลเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อันนี้ก็เคลเหมือนกันกะ
คนละชนิดมันอันนี้ใบใหญ่
กะคนละเคลกะ
โอเค
แล้วก็อันนี้เราเนี่ยนี่อย่างเนี้ยอันนี้
มันออกเองไม่รู้ต้นอะไรนะ
เหมือนต้นมะตาเสือนะ
อืม
แล้วนี่เหรออ๋อมีผักชีอย่างก็หอมหอมหอมต้นหอมอย่างอะ
ชี
ห่อ
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งกะเพราคุณแม่งามนะคะ
ใบกะเพรา
กะเพราคุณแม่งาม
มะเขือค่ะมะเขือออกลูกแล้วค่ะ
มะเขือ มะเขือยาวเลิศ แล้วก็ใบปูลิงก็มีนี่ใบชะพลูนะคะ
และไอ้ต้นหอมค่ะต้นหอมหัวมันปลูกเองค่ะ
นี่กะโอ้นี่เพิ่นนำเสนอเนอะเพิ่นปลูกต้นหอมเองเนอะ เลิศ
ปลอดสารค่ะ
แล้วแม่กินอย่างพ่อ
ทุกอย่างค่ะ
ยังมาปอเท่าอะดิเนี่ย
นี่วันนี้กิน พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เอาแหมเอาแหมเอาแหมมาปอ
สอง กระป๋อง
And this one as well มาชัด
เดี๋ยวเสียดายมันไม่เอาไว้เอาไว้ให้มันออกหน่วย
เอาตังบนไงเจ้าออกหน่วยอะเจ้า
โอ้ตั้งลูกเอาง่ายเดียวน้องบนแม่เกิดแย่
Actually we have to take from
โอเค thank you
above my shot because you know why here they can
นี่มาถ่ายทางนี้หน่อย
have a fruit later.
Okay.
And how about this way? This is a lot. This is a lot. นี่นะคะ เอาหมดเจ้า เพราะว่าลำเจ้า ข้าเจ้าก็มากเจ้าข้าเจ้าไม่ได้กินเมอแล้วเจ้า จริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคนค่ะไอ้ไส้ยอดมะม่วงนี่นะเจ้า คือจริงๆแล้วเราต้องแบบว่าทำแบบ
มะละกอ
เอาปลาใส่ปลา มันจะอร่อยอ่ะ มะละกอไหนเจ้าแม่
ต้นมะละกอ
คุณแม่ใครอวดมะละกอกะ
โน่นโน่นอีกต้นข้าง
มะละกอของคุณแม่นะคะ
หลังข้างหลัง
ในหลังไหนเจ้า
หลังต้นนั่นแม่
โอ้เจ้าบ้านปัญหาละเจ้าท่านผู้ชมปัญหาละเจ้า จริง ๆ แล้วเนี่ยต้นอันเนี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นมะม่วงมันต้นมันใหญ่มากเลยนะ มันเคยขึ้นแบบว่าแบบไปข้างบนบ้านอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบว่า ไม่ไหวไง คุณแม่อย่างเจ้า แม่ปลาแอลกับเจ้า
โชว์ดอกโชว์ดอก
อันนี้ก็หมูเต้ทำละ หมูเต้นักเนาะมากเนาะหมูเต้นี่นะ
โอ้โหนี่กำลังจะออกลูกนะคะ
หมูเต้นี่มันกินได้ป่ะแม่
พันเตี้ยค่ะ
แต่ที่แน่ๆนะคะดิฉันชอบรั้วบ้านตัวเองมากค่ะทุกคน ชอบรั้วนะคะ ความเขียวนะคะ ตุ๊กตาอันดินเผาของคุณแม่ น่าฮักเนาะ
นี่ปลูกใหม่นี่
ท่านผู้ชมเปิ้น ดูเปิ้นอวดเปิ้นเนาะโอ้ย
เดี๋ยวจะปลูกอีกขอซื้อดินให้หน่อย
เจ้า
เนี่ยต้องเอามาใส่ให้เต็มเลย
แม่จะเอาดินลงสิกับเจ้า
ต้องเอาดินลงให้เต็มเลยนะสวยถึงจะสวยเนี่ย
บ่ต้องอู้ไทยเจ้าเจ็บแอล อันนี้ต้นโอ้นี่งามเนาะ เนี่ยต้นอย่างก็
ต้นฟ้า
เฟื่องฟ้า
ฟ้าสีม่วงก็มีสวยๆ
เฟื่องฟ้าสีม่วง อันนี้เฟื่องฟ้าสีม่วงก็สวย
มะพร้าวค่ะมะพร้าวมะพร้าว
หัวนอนแมวเนี่ยงาม แม่ดอกเอื้องเหรอออกกะ
ยกเรื่องออกแล้วแล้วมันจะหายไป
ไม่ชัดค่ะ My beloved flower ออคีเดแม่ต้นสีเขียวนี่ต้นอย่างเจ้ากินได้ก่อน
Huh? Up.
โอ้ไม่ไม่นี่มหาโชค
This is a good luck tree ไหมชัด
นี่นี่นี่
This one is a good luck tree.
Oh,
เปล่าค่ะ
อ้า วอันนี้กิน
coconut.
เปล่าจ้ะ
ไหมคะ
เปล่าค่ะ
อันนี้กินไหมมันกินได้แล้วกันแม่
หวานยังยังยัง
It's
ยังยังไม่แก่
not ready. Not ready.
นี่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  ยัง
I think it's already กินได้ไหม
นี่นี่ข้างหลังก็มี
When we come back, we eat try.
แม่ แกงยอดบะเปล่า
ว้ายนี่ปกำลังจะออกหน่วย
When we come back.
บะฮื้อแกงกะ
โอ้ไปได้
ยังอ่ะ
มันต้องตัดแกงเปล่าๆไม่ต้องตัดอันนี้มัน
ตัดต้นเลยกะ
โอ้
อ๋อจบอินดู ดอกมะลิข้าเจ้าบ่เหลือแล้วเจ้าสุรีตัดของข้าเจ้า
โอ้มันบางงามมันย้อยไปย้อยมา
ดอกดวงหว่าหมี นั่นจะใครจะขากะแม่ อันนี้จะใครกะเจ้า
นี่ต้นขนุนดิสิขนุนกำลังออกเยอะแยะ
ต้นฝรั่งนะคะ ก็ไม่ออกนะคะ ไหนต้นมะนุน เออต่างมะนุนปะมันมีกะ
มันมีหน่วยใหญ่เนี่ย
เออแล้วเมื่อไรมันจะออกอ่ะเออมันออกเล็กๆอยู่
อืม
แกนน้อยๆแล้วไม่ไหนเจ้า แกนใหญ่ๆมาออกกะแม่เอากินหมดแล้วไง
ยัง มาใหญ่เสื้อไง
แม่กินหมดแล้วไง
แม่แมวอันนี้เป็นข้าวต้มกินอะลดไขมันความดันเบาหวานต้นชายา
มันคืออย่างเจ้า ฮะ
ผักชายา
ผักชัยยาไอ้ยะ
เออลองไป search ดู Google ผักชายามีประโยชน์
โอ้ผักชัยยาเอ็มอ๋อแล้วตั้งห้าคืออย่างเจ้าคาจะใครเป็นประกูดกะ
ค่ะค่ะ
แม่มีคาหน้าขนาดนี้เลยเหรอ
มันออกเองค่ะ
เออแม่สุรีเลิศ
เอามาปลูกนิดเดียวแล้วมันออกเอง
เออแม่สุรีเลิศเนาะ จริง ๆ แล้วคุณอยู่บ้านคุณไม่ต้องออกไปซื้อของนั่นเลยนะคุณแม่ อยู่บ้านก็คืออยู่ไปไม่ต้องออกไปซื้อของอะไรใดๆทั้งนั้น
นี่ผักชายา
โอ้แต่ที่แน่ๆคือยำมะม่วงมันเลิศไปะแล้วลูกไปยำมะม่วงให้กินยำซ่ามะม่วงอันนี้อยากกินมะพร้าวไหมล่ะ กินไหมครับ กินมะพร้าวไหมครับ
ยังไม่โต
When we come back, it may be bigger.
ยังไม่มีน้ำ
อ๋ออาที่บอกว่าอันเดี๋ยวถ้าไปแอลที่อื่นมาแล้วปิกมามันอาจจะใหญ่ขึ้นมันอาจจะกินได้ก่อน I think better we eat
นี่ลายนี้ ยังพอโอเคอยู่ลูกเนี่ย
Eat now.
ไล่ไหน
ลูกนี้พอโอเคอยู่นะนี่ยังกินไม่ได้ มันไม่มี
อ๋อ she said this one ไหมชัด
น้ำ
look มา
Ah, yeah. This is
next week
older.
แล้วยังมีเหลืออยู่กันเดียวแม่ถ้าอยากเอาออกไปห้องแล้วก้า
โอ้นกโอ้นกมันมาจิกกระรอกมันมาจิกดอกมันเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ถ้ามันออกดอกนี่กระรอกมันเข้ามาจิกเนี่ยเห็นไหมอันนี้กำลังแตกดอกนะโอ้ย
Some flower.
แมว
ฮะ
แมวมันออกลูกมาแล้วทั้งหลายลูกแน่1 2 3 4 5
Flower.
โอ้ยแต่ตัวอ่ะแม่ แล้วยังไงอ่ะ
จะได้ดีนี่นี่นี่เห็นไหมอันเนี้ย
เขาจะได้คุมมันอ่ะ
เอาอย่างมาคุมดีเอา
because she afraid that some animal will eat
อย่างมาคุมดี ไม่เอาอย่างมาคุมดี
The baby
the baby coconut, yes.
coconut, yeah.
ไม่มีโคโคนัท
แม่แล้วเวลาเป็นแกงมันเอาส่วนไหนแกง
Yeah. Right.
ต้นมันยอดมันค่ะยอดมะพร้าว
กะ อืม เลิศเนาะ
บ้านเราพยายามยอดมะม่วงนี่
แล้วบ้านบริเวณบ้านขนาดนี้แล้วคุณสุรีคือจะได้เจ้า
ตัดหญ้าเองนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ
โอ้เก่ง
เนี่ยนะนี่ก็ตัดเองค่ะทุกคน
เอาตัดเองตอยโอ้โห เก่งมาก ตัดเองตัดจะได้อ่ะ
ค่อยๆทำไปว่างๆว่างๆ
แต่รู้สึกว่าต้นบกก๋วยเตี๋ยวนักเกินไปแล้วนะเจ้า
เออมันน่าจะต้นนั้นเดี๋ยวสองต้นนั้นมันหมดเลยจะตัดนะ ตัดทิ้ง
อันมอ รู้สึกว่าต้นบกก๋วยเตี๋ยวนักไปนะเจ้า แต่แม่ว่าเปิงใจมุมพักแม่นี่ เลิศ
ใช่
ปะ
ปลาเคียวข้างในพวกเมย์
ผักเคลเออแม่เนี้ยยำมันนี่นะ แล้วก็กินกับผักเคลนะเหมาะนะ
เออเดี๋ยวตัวกันไกรไม่ไหน
เออมาเอานี่มาให้ลูกเอานี่มาให้ลูก
ไอเดียเอากันไกรไว้ไหน
แล้วก็อัน
ไอเดียเอากันไกรไว้ไหน
อันนี้คะ Where is scissor คะ
Ja. Hm?
Where is scissor
กันไกร
Scissor. Ah.
เดี๋ยวนะคะยำ
ยำยอด
ยอดมะ
จานยอด
ม่วงนะคะ
ที่กับผักเคียว
แล้วก็กินกับผักเคลของคุณแม่นะคะดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ปลอดสาร 100%
จะลำมาแม่ อุ้ยดอกเอื้องนี่ออกน้อยนึงเนี้ย
โอ้มันออกนานแล้วเนี่ยเป็นเดือนเดือนแล้วเนี่ย
งามมันยังมาอยู่เมิน
โอ้โหเนี่ยเป็นเดือน2
โอ้งามอ่ะ
เดือนแล้วเจ้า นี่
น้อยนะแต่งาม
ตัดผักเคียวก่อนเจ้า
อ๋อแมวชอบมากเลยอ่ะ เป็นดอกไม้ที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดอกเอื้องนะคะหรือว่า
อันนี้เอาไว้นี่กินดิบได้ไหม
ดอกกล้วยไม้นะคะ แม่หมอหูเจ้าแม่
กินดิบได้หมดอะมันเป็นปลอดสาร100%
ถ้ากินดิบได้ก็กินนะกะแต่ผักแคลอันนี้นางงามเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเออหน้าแม่เนี่ยใบมันเนี่ยตัดได้เลย
อย่าไปตัดเยอะไม่เอาอย่าไปนี่มันกำลังแม่ปลูกใหม่เดี๋ยวมันจะ ตาย
เนี่ยแม่เนี่ยใบเตี้ยเตี้ย
ทำกระเทือนนักๆมาได้มันตาย
แม่ใบเตี้ยเตี้ยคือกินได้แล้วเนี่ย ตัดเลย
โอเค
เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว เอาไปกินทีละน้อยไม่เอาเดี๋ยวมันเหลือ
บัจใจแล้วลูกก็กินละเจ้าอุ้ยอย่ามาคิดจิก็ตัดไว้ไปตัวกระปุกไว้ไปกิน
เออพอแล้ว โอ้ก็เพื่อนจะก็กินวันละใบสองใบสามใบค่ะ
บัจใจแม่เนี่ยถ้าเอาตัดแล้วมันจะแตกออกไง มันจะแตก
มา no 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 อันนี้ไม่มีคำว่าแตะค่ะนี่
ออกไง ยอมใจคนสุดีอ่ะไป
อ้อ ไม่ได้ไม่ได้
ไปเนี่ยละ โอ้งาม
เคียวผักเคียว
Yeah, ผัก Okay. <laughs>
Happy ไหมคะ มาบ้านเชียงใหม่
ครับใช่ครับ
ทำไมถึง happy คะ Why always happy
ครับ
Why always happy Why มีความสุขคะ
Beautiful บ้าน here.
วิธีบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ
ใหญ่เนาะ
ใช่มาก
In Switzerland we don't have that much bigger.
That is big enough.
Big enough ไหมคะ บ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สวยอะดิ
No. We have beautiful
บ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สวย beautiful view เนาะ
ใช่ครับ Very, very beautiful.
But this house also beautiful mountain ไหมคะ If we
If you go outside,
stand in the second hall ใช่
if you build house close to mountain here, we also have mountain view.
But here second floor you can also see ดอยสุเทพ behind, you know that
It's a little bit.
You saw before, right? ใช่ ไม่ได้ใกล้มากนะคะดอยสุเทพนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เห็นวิวภูเขาเห็นวิวทะเลสาบนะคะแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็เห็นแบบวิวดอยบ้านเฮาเบาๆนะเจ้า อันนี้หิวข้าวป่ะ
Okay, can we? Ah, willst du hier essen?
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะกินอันนี้กับแม่สุรีล่าดิล่ะ ได้กินอะไร What is your favorite เชียงใหม่ food?
ข้าวซอย
ข้าวซอยเหรอไป <laughs> เดี๋ยวไปหาข้าวซอยกินนะ
Immer. <laughs>